สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้ก็พักเบรกบ่ายสองครึ่งจ้ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ ยี่สิบห้า องศาที่ทำงานมีไอติมแจกค่ะทุกคน หน้าแมวเหมียวกะหลายแรงทุกคนค่ะ เฮ็ดงานในกลางแจ้ง มากินไอติมจากที่ทำงานจ้ะทุกคน ไอติมแท่งใหญ่ บ่ค่อยมักปานใด ส่วนมากสิมักกินไอติมรสผลไม้มากกว่า เย็นแข้ว จากอยู่อากาศร้อนร้อนทุกคน ฉันว่าแมกนัมมัน อันใหญ่ไป ฉันมักกินอันน้อยน้อย เทิงมันหวานพร้อม เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เห็นบ่ เฮ็ดงานในสวน แขนโส้งแขนเสื้อก็เปื้อนหมดเด้อทุกคน แต่ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าคุมื้อ ซักคุมื้อ ใส่เสื้อผ้าใหม่คุมื้อ ก็ตลกเนาะ อืม เคยมีข้าราชการท่านหนึ่งเนาะ เคยถามแมวเหมียว ว่า โตไปอยู่เมืองนอกเฮ็ดงานอิหยังเพิ่นว่า <laughs> เลยบอกว่าเฮ็ดงานในสวน ทีแรกเลาคุยโน่นคุยนี่ถามโน่นถามนี่เดะ บัดพอถามอาชีพ ว่าโตไปเฮ็ดงานอิหยัง ฉันก็เลยตอบไปว่า เฮ็ดงานในสวน อืม สวนบักเขือเทศ พอได้ยินจั่งซั้นแล้วเลาเงียบกริบ เลาบ่ปาก เลาบ่ บ่ถามต่อ เลาเงียบ ฉันก็ช็อกไปนิดหนึ่ง แต่บ่เป็นหยังฉันก็ภูมิใจในงานของฉัน ดีปานใดแล้วฉันได้มาเฮ็ดงานอยู่เมืองนอก ถ้าอยู่เมืองไทยฉันก็ไปหาดำนา หลกกล้าเก็บเห็ดคือเก่า ฉันมาอยู่เมืองนอก ฉันเฮ็ดงานสวน ฉันรู้สึกฉันบ่แตกต่าง ฉันรู้สึกว่าทุกงานมันมีคุณค่าเสมอ แล้วก็ฉันสามารถหาเงินส่งทางบ้านได้ หาเงินให้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าฉันได้ ฉัน คือฉันภูมิใจในเจ้าของเสมอ บ่ว่าฉันไปหารับจ้างดำนาก็ราคาสามร้อยก็ตามแต่ฉันก็ภูมิใจ เพราะทุกอาชีพมันมีความสำคัญ มีราคาในตัวของมัน ฉันเฮ็ดอยู่นี่ก็ค่าแรงฉันชั่วโมงละสิบสองยูโรกว่าต่อชั่วโมง ก็ไปคำนวณเอาเนาะ หนึ่งยูโรตอนนี้ก็เท่ากับเท่าใดก็ไปกดเบิ่งเอา <laughs> บ่ได้เช็กเนาะพี่น้อง ทุกอาชีพมีความหมาย อยู่ที่ว่าเรามีงานเราบ่อดตาย บ่ว่าเจ้าสิเป็นข้าราชการหรือคนธรรมดา ว่าแต่มีงาน รอดเนาะพี่น้องว่าบ่